นี้เป็นคาถาที่ท่าน เรียกว่าเป็นทั้งปนามคาถานอบน้อมพระรัตนตรัยและ ปฏิญญากถา แสดงปฏิญญาที่จะทำ นะการนอบน้อมมาถึงที่อภิวาทิยะ ปฏิญญาอยู่ที่ภาสิทสังอภิธรรมมัตสังกหัง นะเมื่อวานก็แปลไปแล้วก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมากอีกนะครับ นะข้าพเจ้า นะรู้ได้ไงเห็นสสังวิพัฒน์ก็ขึ้นอหังข้าพเจ้าหมายถึงพระอนุรุทธาจารย์ ผู้ที่รจนาคัมภีร์อภิธรรมมัตสังคหะ อภิวาทิยะขอถวายอภิวาท นะที่จริงใช้ซึ่งนะฮะ แต่ผมแปลแบบสำนวนไทยก็แด่เลย นะอันนี้เป็นทุติยาวิภัตติสัมมาสัมพุทธัง ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่แปลแบบนั้นแล้วมันไม่สละสลวยก็แปลหักวิภัตติแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อตุลัง ผู้หาใครเทียบเสมอมิได้สสัทธรรมคนุตตมังพร้อมทั้งพระสัทธรรมและคณะพระอริยสงฆ์ผู้สูงสุด อภิวาทเสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะฮะท่านตั้งจิตระลึกถึงพระรัตนตรัยแป๊บเดียวเสร็จ ก็พาสิทธิสังเลยจักกล่าวแล้วจักกล่าวกล่าวในที่นี้คือท่านนั่งเขียนอยู่คนเดียว นะความหมายพา ธาตุตัวนี้แปลว่ากล่าวก็จริงแต่ความหมายจริงๆก็คือรจนา นะจากรจนา อภิธรรมมัตสังคหัง นะอภิธรรมมัตสังคหปกรณ์แปลว่าปกรณ์เป็นที่รวมย่อหลักเนื้อหาของอภิธรรมปิฎก ปกรณ์เป็นที่รวมย่อหลักเนื้อหาของอภิธรรมปิฎก นี่เห็นไหมครับ ท่านก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าคัมภีร์นี้ไม่ใช่อภิธรรมปิฎกนะ แต่เป็นคัมภีร์ที่เอาไว้รวมย่อ แต่รวมย่อหลักเนื้อหาหลักๆของอภิธรรมปิฎก นะครับสรุปเอาหลักเอาใจความมาเลย นะเอาหลักที่มีอยู่หลักใหญ่เลยนะฮะในอภิธรรมปิฎก เพื่ออะไรล่ะเพื่อเกื้อกูลต่อ คนรุ่นหลัง นะท่านเนี่ยมีปัญญามากเพราะท่านอ่านวินัยอ่านพระไตรปิฎก ทีนี้ คนที่จะเขียนคัมภีร์อยู่ดีๆไม่ได้เขียนเองนะครับ จะมีพระราชาบ้างพระมหาเถระบ้างไปอาราธนา ไปอาราธนา คืออยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้ว่าใครมีความสามารถท่านสอนอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อเห็นท่านสอนท่านทำงานอยู่แล้ว เห็น มีความสามารถในการที่จะ อธิบายได้ให้คน คนอื่นเข้าใจได้ง่าย นะเห็นประโยชน์ก็จะเลยไปอาราธนาบางทีก็เป็นพระราชาบางทีก็เป็นพระมหาเถระ นะครับอาราธนาให้ท่านทำงานการทำงานไม่ใช่แบบ ใครนึกอยากเขียนอะไรก็เขียน หลักของศาสนาจริงๆจะต้องมีตันติอีกมีตรวจสอบอีก นะของพม่าเขายังมีอยู่การตรวจสอบถ้าใครเขียนคัมภีร์เผยแพร่แล้วไม่ผ่านเนี่ย จะถูกองค์กรกลางเนี่ยเรียกตัวนะครับ นะเรียกตัวไปบอกว่า ให้แก้ไข ถ้าไม่แก้ไขก็คือให้เก็บคืน หนังสือเล่มนี้ห้ามเผยแผ่นะครับ เผยแพร่เข้าไปแล้วก็จะ แพร่เชื้อไอ้ความเข้าใจผิดๆเนี่ยไปสู่คนอื่นๆมีนะฮะ แต่อาจจะ คือเราก็ไม่รู้ว่า โดย 100% ได้แค่ไหนนะครับเพราะเราก็ไม่ใช่คนประเทศนั้นเองแต่ถ้ามีการทำงานเช่นนี้อยู่ นะฮะแค่นี้แหละนะครับนี่คือคาถาที่หนึ่ง ไม่ ที่จริงคำอธิบายมีเยอะนะครับเช่นอธิบายคำว่าสัมมาสัมพุทธะคืออะไร ผู้รู้แจ้งอริยสัจสี่โดยชอบด้วยตนเองอย่างถูกต้อง สัมมาแปลว่าโดยถูกต้อง สัมพุทธะแปลว่ารู้แจ้งด้วยตนเอง นะรู้แจ้งด้วยตนเองอย่างถูกต้องรู้แจ้งอะไรรู้แจ้งอริยสัจธรรม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพระสัมมาสัมพุทธะคือใคร ผู้รู้แจ้งอริยสัจธรรม นะได้ด้วยตนเองอย่างถูกต้อง นะ ก็เลยเรียกท่านว่าพระสัมมาสัมพุทธะ อตุละหาใครเทียบเสมอมิได้ก็คือ ในโลกมนุษย์พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกทั้งหมดทั้งปวงในอนันตจักรวาล ในระหว่างที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่นั้นตรวจดูสัตว์ที่มีชีวิตทั่วทุกอนันตจักรวาลไม่มีใครเทียบเสมอได้ เพราะพระพุทธเจ้าสองพระองค์จะไม่อุบัติขึ้นพร้อมกัน ผู้ที่จะเท่ากับพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าด้วยกัน แต่มีกฎว่าพระพุทธเจ้าจะไม่เกิดสองพระองค์ในคราวเดียวกัน ไม่ใช่เฉพาะใน จักรวาลนี้นะฮะอนันตจักรวาลที่มีจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุด มีที่เกิดมีสัตว์สิ่งมีชีวิตมากมายนับจำนวนไม่ถ้วนเนี่ย จะมีพระพุทธเจ้าหนึ่งเดียวเท่านั้น นะครับ อันนี้ท่านกล่าวเองนะใน อรรถกถาพหุธาตุกสูตรมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต นะท่านกล่าวไว้ว่า เหมือนกับว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรวจดูในอนันตจักรวาลว่า อันนี้คือผมเล่าเสริมนะฮะ นอกจากเราที่บอกสอน อริยสัจจะทำนำสัตว์ให้รู้จักวิธีปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์อยู่ตอนนี้ ในจักรวาลอันอื่นไกลเนี่ยมีพระพุทธเจ้าทำงานเช่นนี้อยู่อีกไหม ตรวจดูด้วยพระสัพพัญญุตญาณไม่เห็นนะฮะ ก็เลยมีคำกล่าวว่าพระพุทธเจ้าเมื่อจะอุบัติขึ้น ในจักรวาลที่นับไม่ถ้วนเนี่ยย่อมอุบัติในจักรวาลนี้เท่านั้น ไม่เสด็จอุบัติในจักรวาลอื่นนอกจากจักรวาลนี้อันนี้เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจึงแน่ใจได้ว่า ในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ตอนที่พระองค์ทรงพระชนอยู่พระองค์จะเป็นบุคคลที่หาใครเทียบเสมอไม่ได้ นะ ท่านผู้กล่าวผู้รจนาคัมภีร์นี้ท่านก็เข้าใจข้อเท็จจริงนี้ ก็เลยแสดงอาการนอบน้อม พระเองแต่ก่อนก็ไม่รู้เรื่องแต่อาศัยการศึกษา นะที่ครูบาอาจารย์จากที่ต่างๆช่วยกันบอกสอนเอาหลักวิชาที่มีอยู่เนี่ย นะค่อยๆบอกสอนเพิ่มเติมได้แง่มุมเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ก็เกิดความรู้เกิดความรู้แล้วเวลานอบน้อมก็จะเกิดการน้อมจิตแบบนี้ เวลาที่เกิดการนอบน้อมนะครับแต่ท่านก็นอบน้อมไปถึงพระสัทธรรมด้วย คณะพระอริยสงฆ์ด้วยพูดง่ายๆก็พระรัตนตรัย นะแล้วจึงจะทำการ รจนาคัมภีร์นี้นะครับอย่าลืมนะทีนี้ถ้าผมถามชื่อว่าอภิธรรมัตถสังคหะ คืออะไร ท่านก็ต้องตอบว่าปกรณ์เป็นที่รวมย่อหลักเนื้อหาของอภิธรรมปิฎกครับนี้ก็ได้เต็มสิครับ ถูกเป๊ะเลย